สวัสดีนะคะเพื่อนๆลูกค้าเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บผล อะไรนะ ผลมวล ภาษา ทางการเขาเรียกอะไรมัลมัลมาเบอรี่มาเบอรี่ <laughs> มันเบอรี่นะคะใช่หรือเปล่าไม่รู้เลยแต่ภาษาส่วยเราเขาเรียกผล มนเฮ้ยผลมน ที่ขึ้นอยู่หน้าบ้านเจ๊หานะคะนี่บรรยากาศที่หน้าบ้านต้นมะละกอ นี่ต้นมะละกอ เดี๋ยวเราจะ มุดเข้าไปเก็บ มัลเบอรี่ของเรามากินดีกว่า เย่ ไหนคะไหนนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวใบใบหม่อนเดี๋ยวจะให้ชายเก็บใบหม่อนเอาไว้ ไว้ให้ น้องน้อยนะคะผู้ช่วยนะคะนี่โอ้ลูกใหญ่ๆมากๆเลยอันนี้ก็ นี่ อันบางบางลูกก็สุกจนหล่น ไม่ได้สังเกต เป็นยังไงคะ ฮ่าฮ่า นี่ได้แล้วนี่บาร์เบอรี่สุดๆ เดี๋ยวจะกินให้ดู อือ อือ หวานมาก หวานมาก อือหือ ธรรมชาติ ดอกไม้ดอกชวนชม สีชมพู นี่ต้นพริกอยู่หน้าบ้าน มีโหระพาด้วย มีผักบุ้งมีผักกาดด้วยตะไคร้นะคะ ไปขึ้นช่าย นี่ก็พริกอีกต้น <laughs> บรรยากาศนะคะบรรยากาศที่หน้าบ้าน พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชม บรรยากาศ เย็นๆสบายๆสีเขียวนี่ มะนาวนะนี่มะนาวนี่นะคะน้ำเยอะมากๆเลยมะนาววันจริงอ่ะน้ำเยอะมาก ตอนเช้าดื่มน้ำมะนาวกับชาใบหม่อน แล้วก็ เอ่อ คุณนายแม่ตำขิงไว้ให้ตำขิงสด ตำขิงสดกับกระเทียมก็จะเอามา บีบน้ำมะนาวใส่เพื่อที่จะ อ่าคลายไออะไรนะเขาเรียก เอ่อกระจายเส้นเลือดนะคะกระจายเส้นเลือด เพราะว่าเจ๊หงาจะมึนหัวปวดหัวประจำคุณนายแม่ก็เลย